อ๋อ คนนี้เพื่อนใหม่
มาไม่รู้จัก
อ๋ออันนี้
ไปกัน
นี่ในคนเนี้ย คนเสื้อฟ้าเนี่ยเขาชื่อแบมนะ ส่วนเราเนี่ยชื่อไดแลนฉายาเราชื่อไดแลนโคตรเท่อะ
ไม่เท่อะ
นี่ เธอชื่ออะไรล่ะ เดี๋ยวผลักตกน้ำ
ชื่อมินดี้ฉันว่ายน้ำเป็น
วู้ คนนี้เป็นนักเรียนใหม่เขาก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยแหละ
ฉันเพิ่งนั่งเรือใหม่นะ
ก็เธอเป็นนักเรียนใหม่เธอก็ไม่ค่อยรู้เลย
ฉันไม่กล้าฉันอยากกระโดดลงไปได้ไหมอ่ะเอ้ยฉันลืมไป
ฉันว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่ใช่ฉันไม่ได้เอาเตรียมชุดมา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่อยากกระโดดลงไปอ่ะแต่ไม่ได้เตรียมชุดมากลัวฉลามแบบเราอ่ะ เอ๊ะ
This don't
โอ้ฉันขอเข้าไปก่อนนะหน่อย นายลบ
โอ้ยเขาหนาว
เราเคยเล่นแล้ว เราเคยเล่นแล้วนาย
อ๋อ ทำไมฉันแขนขาดอ่ะ
เพื่อนอ่ะเพื่อนจมน้ำ
เพื่อนขาขาด
ฉันไม่เป็นไร แม่ฉันจะนั่งเรือไหม
เกิดอะไรขึ้น ค้นหาสามอย่าง โอเค ฉันเจอหมายแล้ว
อย่างละหนึ่งเหรอ
สาม
แกนี่มันก็ตอแหลเหมือนกันนะ
มึงก็อ่านบ้างสิ
ฉันเจอต้นทุเรียนน่ะ
ไหน
อยู่ตรงนั้นน่ะ
กินอะทุเรียนเดี๋ยวไว้มาเก็บนะจ๊ะ
ตั้งตัวจังว่าแถวนี้จะมีคนอะไรบ้าง
ไม่มีหรอก ฉันเพิ่งมาวันแรกมันก็ปกติ ปกติดี
ปกติมันแต่มันไม่ปกติอะ ตรงไหนรู้ปะ
ตรงไหนอะ
ตรงที่ฉันกับนายและก็เพื่อนใหม่อะ มาเล่น มานั่งเรือแล้วก็ พังทลายนั่นแหละไม่ปกติแล้วฉันว่า หายากมากเลยอะนะ
ฉันเจอตั้งสองอันแล้วเนี่ย เจออันนี้
ก็เหลืออีก4 อันนะดิ
เจออันนี้อันหนึ่ง อันนี้สองอันแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง อยู่ไหนอีกอะ หาไม่เห็นเจอ ใบตองได้กี่อันแล้ว
ยังไม่ได้เลย
ใบตองได้1อันแล้วไม้อะได้กี่อันแล้ว
ยังไม่ได้เลย
ใครยังไม่ได้เลยเหรอไม้อะ
ฉันหาไม่เจอด้วยซ้ำไปอ่ะ
ไหนตา
นายหาง่ายนะฉันว่า
นี่ไง3อันแล้วไม้
ฮะ ฉันบอกแล้วว่าอย่างละหนึ่ง
แต่ฟิล์มเจอ2 3อันแล้วก็อีกมี 3อัน
ใครชื่อฟิล์ม ถาม
อ๋อพอดีว่าฉันติดเพื่อนสนิทของฉันอะ
ฉันขอ
ขอบ้างสิ
โหถ้างั้นฉันขอล่มนะ
มันไม่ เนี่ย ฉันจุดไฟแล้ว
ฉันก็จุดไฟแล้ว
ฉันนี่จุดไฟ
ใครจุดไฟก็ได้
ฉันนี่
ไม่ได้
ฟ้องมานะ ทุกคนมันจะกัดเรา
อย่าแป๊บ อย่า
ไม่ต้อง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 
อุ๊ย หนี
เพื่อนวิ่งหนีกัน
ฮะมันคือใคร
เพื่อนบอก เพื่อนบอกเอเอเอ เอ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  เอ
เฮ้ยนายยังถือปืนไฟอยู่เหรอ
ใช่ฉันพกไว้ติดตัวเว้ย
ไม่เหรอ
ไปเลย เขาบอกว่าอะไร อย่ามาเยี่ยม โอ้ ยดูหินก้อนนี้สิมันใหญ่มากเลย
ฉันเจอปูอาราก้านาย
ฉันขอ
ก็นายเป็นคนจุดไฟนะ
ฉันเอา นาย
อันนี้มันบูดหรือเปล่า
เอิมฉันยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ฉันว่าแล้ว
ฉันไม่ได้กิน
จะหัวฉันทำไม
กินเลย แก เอางงง โอ้โอ้สมน้ำหน้า ฮะ ฟิล์มทำ เอาเสียบไว้ยัง